เนาะพี่น้องเนาะคันผู้ใดสนใจเนาะก็แวะ
นี่กำลังพุนนี่
อืมนี่ก็
ประมาณ สามเดือน สามเดือน
อืมอืมบอกพอ
หก เป็นหนึ่งสองสามสี่แม่
เออ แล้วก็
มามาโต
ขายตัวจังไดบอกกันซุมนี่พร้อมขายแม่นบ่ตัวนี้ กราบสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขสุขคนเนาะพี่น้องเนาะเบิดสมองสบานเนาะมื้อนี้ คือบ่าวเอมาส่งอ้ายเนาะส่งไอ้เสดเนาะหรือว่าลุงเสดเนาะเพิ่นสิเมื่อเวียงเนาะหรือว่าเมื่อ ผูกแขนลูกเพิ่นแหละลูกเพิ่นสิแต่งงานเนาะ ที่แรกบ่าวเอก็สิเมื่อนำว่าสิได้ไปเล่นเวียงนำก็เลยยามมันยะก็เลยบ่ได้เมื่อเนาะ พอดีบ่าวเอขับรถมาฮอดเนาะพี่น้องฮอดบ้านในม่วง ก็เลยเห็นฟาร์มหนูเนาะบ่าวเอก็สิพาพี่พาน้องกัน ไปเบิ่งเนาะว่าฟาร์มหนูเพิ่นมีจักบ่อเพิ่นเลี้ยงจังใดเป็นจังใดเนาะพี่น้องจังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ
พอเฮาซื้อมาคู่หนึ่งแล้วซื้อมาบ่ได้
อืมอืม
พอเท่าไรเดือนเด้
อืม
ซื้อมาบ่พอเท่าไรเดือนประมาณสองเดือน
อืม
ได้ลูกเกิดลูกออกมา แปดโต
แปดโตอืม
เออบาทพิษเออหาเสีย บานนี้ต่อมาอีกได้หกว่าเลย
เออ
ก็เลยฝากมาแล้วก็เลย
เออ
โฮมเด้
เฮา อืมเฮาน่ะมันมันเป็นจังซี่เพราะเฮาก็เลยสิมา ศึกษานำเฮาน่ะเวลามันออกมาน่ะมันมักกัดลูก สาเหตุเพราะหยังเฮาไปวนมันบ่
เออก็กับพิธีตะกี้กับโบฮู้
เออๆๆ
บานนี้บานนี้เพิ่นละว่าห้วย ซื้อมาได้ประมาณสองเดือนเด้เกิดบานนี้ก็สั่งแล้วบานนี้
อืม เออ
บอกโทรมาหาพ่อว่าซื้อบ่ซื้อน้ำมาเด้อสั่งหนูสั่งอยู่พุ่น
อืม อ๋อ
สั่งมาเศร้าผู้นี้สี่สิบปอกเนาะก็เป็นเศร้าบ่อ
อืม ผมสอน
เศร้าบ่อวันนี้ได้หนูมาพอเพียงแต่ สิบสามบ่อ
เออ
เออได้หนูเท่าไหร่สามสิบเก้าโต ของบ่อหนึ่งสามเนาะ
เออ เออๆๆๆๆๆ
ถึงหนึ่งแปดสอง
เออ
อยู่มาวิธีมันได้ลูกมามันกันลูกมันทำบิดกับโบฮู้แล้วเมื่อแล้ว ก็ศึกษาในพวก YouTube เขา
ยูยูทูบเนาะ
พวก YouTube เขาได้ลูก เขามันได้ลูกใหม่เวลาเขาจะไปเกลือนะมันจะได้ยินดอก
เออๆๆๆแม่นแล้วว่าติ
ทำนอง อีกแล้วห้ามเปิดเด็ดขาด
เออ ฮะ
บ่ให้เปิดได้
เออๆเฮาน่ะ
บ่บ่ให้เปิดบัดนี้สองสามมือ
อืม
สองสามมือจังเปิด
เออสามมื้อผ่านไปจั่งเปิดบ่พ่อ
ถ้าว่า เออคันว่า คันได้ยินอีกไปเปิดน่ะเสร็จแล้ว
อืมๆเออ
กินหมดหากลังบอกอะ ลังบอกกันยังได
เนาะมันขึ้นกับแม่ว่ามันสิตกใจส่ำใดบ่พ่อเกี่ยวกันบ่
ขึ้นกับแม่มันเลย ลังบอกกับเฮาไปเปิดเห็นแล้วก็ยังอยู่
เออๆ อืมๆ
ลังบอนั่นจะ คันไปเปิดก็ว่าเสร็จเรียบร้อย
เออ อ่ะพี่น้องบ่าวเอสิพาพี่พน้องเบิ่งบ่อหนูเพิ่นเนาะทั้งเบิดนี่ประมาณเท่าใดพ่อเจ็ดสิบบ่
แปดสิบบ่
แปดสิบกว่าบ่อพี่น้องป๊าดโธ่ บ่อเพิ่นก็สิมีสองขนาดเนาะพ่อเนาะอันนี้มันบ่อวงเท่าใด
บ่ร้อย
บ่อร้อยแล้วก็บ่อแปดสิบบ่
บ่ร้อยแล้วก็ร้อยแปดสิบ
อืม
ซื้อทบิดและสมบ่ร้อย
เออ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 
ซื้อสี่สิบ
อืมอืม
นี่มันหมื่นบาทเลย
บ่ แล้วระบบน้ำนี่สิเป็นกึ่งอัตโนมัติเนาะพ่อเนาะห้าเซอันนี้ ห้าเซนี่ระบบน้ำมันพี่น้อง
ระบบน้ำนี่
อืมอืมอืม
แล้วจะเกลือก็ยกขึ้นแล้วมันไหลบล็อกลงไปดิ
เออ อ่ะพี่น้อง ขอเบิ่งหนูเพิ่นก่อนเพราะว่า แลน ไปพี่น้องไปเบิ่งเพิ่น แลน สถานที่บ่อหนูเพิ่นเนาะพี่น้องหรือว่าฟาร์มหนูเพิ่นนี่เนาะอยู่ตั้งอยู่ระหว่างบ้าน ห้วยม่วงเนาะ
ห้วยม่วงเมืองไซภูทอง
เมืองไซภูทองเนาะพี่น้องเนาะคันผู้ใดสนใจเนาะก็แวะ
กำลังทุนนี่
อืมนี่กำลังขุนจักเดือนเลยพ่อนี่
ประมาณ สามเดือน
สามเดือนอืม
สามเดือนกว่าๆนี่
อืมสามเดือน อันนี้เด้
ก็ลดลงมา
อืมประมาณสองเดือนเนาะ
สองเดือนไป
เออ
นี่ถึงสองเดือนแหละ
อืม อันนี้บ่อบ่อมันใหญ่บ่อละบ่อร้อยเนาะพี่น้องเนาะเหมาะกับการขุนเนาะ
บ่ร้อย
อืม
บ่อใหญ่นี่คุ้นหมด
บ่พอ
บนมันมีสองสามอยู่คุณแน่
เออ แล้วก็
ตรงนี้พอพัน
พอพันธุ์เนาะพ่อ พอพันธุ์นี่เจ้าเอามาซ้ายมาแต่กรุงเทพอย่างเดียวบ่
แม่น
แถวพ่อ
มีสองพาม
บ่
จะมีอยู่สองพาม
เออ
พามแม่ พามชัยภูมิแน่
อื มสายชัยภูมิเนาะ
ชัยภูมิกับพามอัน
อืม
สกลนครบ่เพิ่นว่า
อืมหนูพุกใหญ่ เพิ่นดังอยู่ดอกสกลนครหนูพุกใหญ่ โอ้ โอ้ อันนี้กำลัง เจ้าผสมนี่สิผสมได้พอหนึ่งหนึ่งหรือว่า สองสองหนึ่งบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าแล้วแต่
แม่สองถึกหนึ่ง
แม่สองทึกหนึ่งเนาะ
เบิ่งใน ยูทูบ เขากัน
เออเออเออ
จะปู แล้วแต่บ่หลายลังคนเขาเลี้ยงใหม่นะเขาเอาหนึ่งต่อหนึ่ง
อืมอืม
หรือว่าหนึ่งต่อสามต่อสี่หรือว่า ถึกสองแม่สี่กันแล้วแต่
อืม ท่อวางสิเนาะ มันคือบ่มีขอบจังซั่นเนาะ
อันนี้หัน สั่งเขาเอามาเลี้ยงกระบิดว่ามัน
อ๋อ
ลอยเนาะมันสูงโพด
อืม
ไปสั่งเขาหล่อ
อืม
มากกับต่ำโพดเอามากกับมาสอดกันคือ
อืมอืม นี่เนาะอันนี้ก็ล่อล่อล่อลงล่อเองบ่พ่อ
แม่น
นี่ปอกนี่เนาะ
ร้อย
ซื้อมาหล่อเองโอ้คักกันนะ เขาไปเบิ่งได้เยอะพอนี่ มันมีมันเกิดลูกก็มีแล้วเนาะโอ้นี่เด่นนี่
มี เป็นลูกมี
เนาะเกิดลูกนี่ นี่หนึ่งหนึ่งเนาะหรือว่าตัวผู้ออกบ่พ่อ
อะไร
แล้วอันนี้เวลามันออกลูกนี่เฮาต้องจับตัวผู้ออกบ่
บ่
อ๋ออันนี้เล่นแบบว่าเอาเป็นครอบครัวเลยเนาะ
เวลาได้ได้เดือนหนึ่งก็หาวันยังเอาลูกออก
เออ
ได้ลูกแล้ว
อืมอืมอืม
ได้ลูกแล้ว
อันนี้ลูกตัวเดียวไปลงเปิด
หาก็ได้บ่
อืม ลูกตัวเดียว
นี่เด้นี่ก็
อืม
ได้ลูก
อืมอืม
ได้ไหมบ่
ได้ใหม่เพราะ เออ
แดงแดงบ่
อ่ะ แดงแดงนี่บน
แดงได้ไหมอันนี้
อืม เลี้ยงมันนี่จักปีเลย
ใช้เอาหนูมาหอดเฮือนก็พอดีหนูมาหอดเฮือน สองวันก็พอดีโควิดมา
อืม
สองปี
อืม คู่นี้ใหญ่อหลีคู่นี้
แม่น
เจ้า แล้วหันพื้นข้างล่างนี่เอาหยังใส่บ่ขี้แกบบ่
ขี้แก๊บ
ขี้แกบเออ
ใส่แก๊บ
อืมใส่แกบใส่แกบ
สองปีแล้ว
อืมพี่น้องตัวใหญ่ๆแล้ว
ฮอดฮอดอันปีใหม่นี่สองปีเต็มเลย
เอ
ฮอดปีใหม่
อ กว่า กว่าสิฮอดอันมันสิหลายปานนี้ก็เป็นปีพุ่นเนาะ
แม่
เออเออ
ออกมาทำบิดกับบิดแต่กัน ลูกออกมาขยายพันธุ์ขยายพันธุ์หนูสิบสามบอย
เออ
ขยายมาเป็น
ออกมาแล้วขยาย
คันบ่ขาย คันบ่ขายน้ำโอ้ยบ่มีหมองเมียนแล้ว
เนาะ
โอ้ย
แล้วอันนี้เจ้าขายเขานี่ขายจังได๋ขายเป็นกิโลหรือว่าขายแบบใดบ่
ขายเป็นโต
ขายเป็นโตเนาะ
เป็นสุด
เป็นชุดคันเพิ่นสิเอาอัน ส่วนใหญ่เขาเอาไปบริไปบริโภคหรือว่าไปหยังไปกินหรือไป
เอาไปเลี้ยงไปกินไปกินก็นับบ่ได้แล้วไปกินน่ะ
ไปเลี้ยงเนาะ เนาะ
แม่นไปกินนี่นับบ่ได้แล้ว
อืม
หลาย เพราะว่า
เนาะ เต็ม พุ่นก็แม่นบ่พ่อ
แม่นเรือนี่เด้เรืออัน
พุ่นก็แม่น เหลือที่มันเหลือเนาะ
อันเรืออันเขาอัน เรือคายเรือนี่นี่เรือทุนนี่
เออ เออ อ๋อ
ทุนออกมาแล้วเรือตัวเดียว
เออ โอ้อยู่พี่ก็มีจักบ่อยู่พี่
บ่หลายดอก นี่เด้นี่
พี่น้องอยู่พี่ก็เต็มอยู่
เหลือตัวหักเหลือตัวเดียวนี่พวกทุนขายเด้
โอ
เทิก้เด่นเฮ้ย
เทิกบ่
เทิกแล้ว
อันนี้คันเฮาขายน่ะขายไปบ่ตัวนี้
เออมัน
ขายได้บ่
ได้แล้ว
อืมอันจักสี่มันโตเท่าใดบ่มันเด้อ
เจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบพันก็เป็นเงิน เป็นเงิน อันนั้นเท่าใด
สองร้อยบาท
เออ เจ็ดสิบพัน
นี่
โอ้นี่ก็คุ้นคือกันเนาะ
คุณ คุณ
ขุนหนูลายอะไรเนาะพี่น้องเนาะ
คุณ เยี่ยมขายพวกนี้แหละ
อืม
พวกซื้อน้อยก็ขายน้อย
นี่ฮะนี่อะ
แต่กี้นั้นแต่กี้นะทาใหญ่
เออเออ
บัดนี้น้อยก็ขาย
อืม แล้วฮะนี่อาหารมันน่ะเจ้าเอาหยังให้มันกิน
อาหารน่ะมีแต่ พวกหญ้ากับข้าวเปลือกและห้ำ สามอย่าง
เออสามอย่างเนาะ
แม่นมี
หญ้าข้าวเปลือกหำ
มีอ้อยมีหยังก็เอาลง
อ๋อ
อ้อยก็ตัดมันเกิดเกิดน้ำก็บ่ทัน
และ หัวอาหารได้อเฉพาะมีอยู่บ่
หัวอาหารให้แต่ซุ้มน้อยๆนี่
เออของเฮาเลี้ยงมันเนาะ
ให้แต่ซุ้มน้อยๆนี่หัวอาหาร
อืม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  อืม นี่นะเฮาสนใจตัวนี้มาเบิ่งเฮานี่คันนั้นคันเอาเนี่ยปล่อยอยู่บ่พ่อ ตัวนี้
ปล่อยหันแล้วเพราะว่า
เออ
พวกทุนขายได้อันนี้ทุนแนวนี้แล้วนี่ นี่นี่ทุนแนวนี้แหละนี่นี่
อืมอืมอืมอันนี้คุณน่ะเป็นพ่อพันธุ์เนาะ
เออมันใหญ่มากมันก็เป็นพอพันธุ์ได้
เอออันนี้ เออ
เพราะว่าเฮาขายไปดิ
อืม
ขายไปขายไปบาดบาทนี้มันก็ตะกี้ เหลือสามเหลือสามเขามาเอาสองเหลือตัวเดียวเห็ดพอพันธุ์ได้อันนี้
อืม เออ อืมอืมอืมอันนี้
กระทุนพวกทุนคือกันนี่แหละ
อืมอืม อันนี้
ขาย ขายของน้องเขียนนี่สามสิบสุด
บ่เขาก็ไปเลี้ยงกัน
ลุงลุง ลุงสุรินเออ
เออ
นี่เด้นี่บอนปลาอ้อย
เออเออ
หกสียอดอ้อย
เออเออเออ อันนี้คันนั้น เฮาอยากเอามาเลี้ยงนี่ให้เฮาเท่าใดนี่ เฮาก็สิเอาเมื่อเฮาอยากได้แนวทั้งอัน เจ้านำเพราะว่าเฮาไปเอาทั้งอัน น้ำผู้ไว้นำแล้วไปเอาอยู่บ้านคึมนำนะแล้วน้องบ่ท่านำเฮาไปเอาน่ะ
บ้านคึมสังบ้านคึมกันจะมาเอานี่อัน
นะ มาเอานี่บ่
ของเพิ่นมันบ่ใหญ่
บ่
คือมันคึมน่ะ
เออ
ภาพบ้านคึมน่ะบ่ใหญ่
เออแสดงว่าก็สิหนูพามเดียวไขว่กันไปไขว่กันมาเนาะ
อืมเพิ่นละมาเอาแนวดิ
อืม เออเออ
เขาก็มาเอาแนวของเขามันบ่ใหญ่
อืม อันนี้ฮอดเลยโลเนาะคันบ่โลก็แปดเก้าขีดเนาะ
ฮอดแต่ว่า
บ่
ว่าฮอดนั่นแหละบ่ฮอดก็มันแปดเก้าขีดเด้อ
อืม
อย่าว่าพูดเด้อ
เนาะ เออ
ว่าโล
อ่ะอ่ะอันนี้คันปล่อยแล้วเฮาให้เฮาซะ
เออก็ได้
เออให้เฮา เลย
เมื่อนั้นลมเปิด <laughs> ลมแห้งเมื่อวานนี่
ลมลมมาแฮงบ่
ลมแห้งวาน
เออแล้วบ่อพวกนี้บ่หยังมันก็
พอพันกันเหรอ
พอพันธุ์คือกันบ่พอพันธุ์แต่เฮาอัน อืมอันนี้เพิ่น
สามเพิ่นสิใหญ่
สองหนึ่งเนาะ อืม
พอพันอัน มาทำบิดแหละแค่นี้
เออนี่บ่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละสายมาตำอิด
เออ แถวนี้แหละ
มันสิมาแต่ไทยเนาะมาไทยตรงเลยเนาะ
นั่นแหละนั่นก็แม่น
เออ มันลิพี่น้อง
ลี่แหละ
อืมแล้วอันนี้เขามีวิธีรักษาทำความสะอาดบ่อนะได้บ่
ถ้าบอกอ่ะอิงตามคันมันก็เดือนละเทื่อ
ทำความสะอาด เออ เออแต่ว่ามันเหม็นอะไรเนาะเดี๋ยวมันบ่เหม็นเนาะ
มันเหม็นอีหลี
ซ่าเฮาว่ามันบ่เหม็นมันได้เก็บด้วยนั่น
เดือนละเทื่อโอ้ก็เหยียดคักแท้เพิ่น
โอ้พอพันคักอะไรอัน อืมโอ้คักอะไรพี่น้องแต่ว่าที่หนูนี่เฮาเบิ่งนี่คือว่ามันหูมันบ่อัน มันบ่อันนะวะเพราะ มันบ่คือแบบว่ามันดุมันหยังนี่ มันหูฮะนะ ตัวนี้ลูกบ่นี่ลูกบ่นี่
ฮู้แล้ว
สองตัว
ลูก ลูกน้อยบ่ทันได้เอาออกเลย
ยังตัวได้แยกเนาะ
บ่ได้แยกมันกลายสองมันกลายเดือนปลายแล้วนี่
อืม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  แต่แต่มันเป็นลูกน้อยนี่สิเอาหัวอาหารให้เนาะบ่
เดือนหนึ่งกับห้าวันเด้อ
ฮะ
เดือนหนึ่งกับห้าวันแล้วออกจากแม่
เฮาจะแยกบ่ จะแยกออกจากแม่นะบ่บ่
ตัวนี้มันได้แล้วจดเมียนเด้
เออ
จดเมียน
แล้วเฮาเลี้ยงอยู่สิสมมุติว่าบ้านเฮามันบ่มีอุปสรรคบ่แบบว่าแมวแบบอันนั้นอันนี้มาหาสิ
แมวบ่กล้าใกล้ดอก
มันย้านเนาะ
แต่เปิดนี่ก็ยังตะกี้นะเอามาทำบิดนะย่านย่านงูย่านแมว
เออเออ
แมว ใกล้มันบ่ได้
เออ
เบิ่งคักเลย
อืม
ไขไว้ลองลองไขเบิ่งแมวมีอยู่ปุ๊บปิดปุ๊บปิดบ่ใกล้แมว
มันหลาย
เก่ง
มันหลายโตมันย้านมันยักบ่
มันเก่งหนูนี่บ่แม่นธรรมดาเลย
เออ เออ
ปุ๊บสิดปุ๊บ
อืม อ่ะ
วิ่ง
พอนะเพิ่นจักโตสองโตพี่น้อง
ฮ่าฮ่า
พอได้เมื่อ ผสมไข่ๆกันเนาะแต่ละสาย
ว่ายหมอใหญ่ฮะเลย
อืม ทั้งเบิดแปดสิบเนาะพ่อแปดสิบบ่โอ้
แม่ แปดสิบบ่
เริ่มต้นนี่ก็คือแบบว่า
แปดสิบบ่
ลูกสาวหรือลูกชายอยู่พุ่นน่ะอยากให้เลี้ยงนะ
ลูกสาวลูกเขย
เออลูกเขยกับลูกสาว โทรมาบอกว่าอยากเลี้ยงหนูบ่พ่อ
นี่ เออกับเขาหั่นแหละพอบริอันนั่นดอกพอนะ
อืมเป็นผู้เบิ่งให้เนาะ
กับเขาลูกหั่นแหละ พอสั่งบอมาเด้อว่าสิเอาหนูเมื่อให้เลี้ยง
อืม อืม อืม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 
เอามาส่งฮอดเฮือนพี่ได้
บ่นะ
หนูนั่นแหละมาจอดเข้าตลาดก็
หนูนะ
พอดีจะว่าฮอด
เออ
เฮือนสองวันก็พอดีโควิดมากษัตริย์บ่ได้หนูมาเลย
อืม เออเออเออ ก็สั่นน่ะแล้วเนาะ
โอ้ แล้วสั้นแล้วกันซ่าแน่บ่ได้
อืม
จะได้มาหาเอาแถวบ้านเฮานี่แหละ
อืมอืม
แม่นซ่าแน่ว่ะ
อื ม เลยในเวลาฝนตกมันบ่เข้าบ่เพราะฝนสาดมา สิ
กะ อันนี้มันก็ลงมานี่ก็บ่แห้งปานใด
เออ
มันสาดอยู่
อืมอืมอืม
ที่ไหลอยู่ที่ ตะกี้เขาว่าคือบ่ปลุกพาม
อืม
โอ้ยเอาขึ้นมาใส่นี่มันก็หมดตั้งแต่เท่าไรแหละ
นี่เบิดเท่าใดแล้วนี่ เบิดเฮาลงทุนนี่เออ
ตารางก็มี เออ ใส่ตารางนี้คนอยู่หลังนั้นตะกี้ว่าสิไว้หลังนั้น
เออ อืม
โอ้ยบัดปูแล้วบัดอยู่นั่นก็อยู่บ่
เออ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  อ่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พอเป็น วิธีเนาะวิธีแบบว่า อันทางแบบว่าเฮาสิเลี้ยงดำเนินเลี้ยงหนูต่อไปจังไดเนาะเฮามาเบิ่งภาพใหญ่ๆพี่น้องพี่น้องเนาะถุงมือถุงมือเยอะโอ้เอามาแต่ไสพ่อ
มือจับ
ซื้อมาจากกรุงเทพบ่บ่
แม่น
เฮาไปหาเลาะซื้อแถวปากซองมันมีแต่บางๆนะ
บ่มีดอกอันนี้มา
อืม
มาพร้อมแล้วแหละ
หนาตึบเลยนี่
ซื้อมาพร้อมกันกับเขามาส่งหนูก็มาให้พร้อม
อืม เออเออเออ พามแต่กรุงเทพแล้วบ่มาส่งให้ หรือว่าอันนั้น จ้างเขามาต่างหาก
จ้างรถต่างหากแต่ว่าฟาร์มเขามาส่งให้บอลเพิ่นอยู่หันแล้วก็
เออ
จ้างรถมาส่งต่างหาก
อืมอืม พี่น้องไปเบิ่งกระต่ายเพิ่นเนาะ อยู่อยู่พามเพิ่นนี่เนาะพี่น้องบ่มีตั้งแต่หนูเนาะกระต่ายก็ยังมีเนาะ เดี๋ยวพาพี่พี่น้องไปเบิ่งเนาะ กระต่ายเนี่ยก็เฮาเลี้ยงจำหน่ายแม่นบ่เพราะ
ร้านอยากเลี้ยงเลยซื้อมาดิ
อื ม
เคยเห็นเจ็ดโต
อืม
นี่แม่พันธุ์มันนี่
อืมอืม
อันนี้พอนะออก
เออ อันนี้ลูกเจ็ดโต
ซอหนึ่งได้นี่เจ็ดโตนะ
เออเออ เออ
ซอที่สองน่ะตายหมด
อืมอืม
นี่ซอทำบิด ซอทำบิด
เอออยู่พี่ก็มีบ่
ซอทำบิด มันบ่มีหมองเมียนเลยดิ
อืม เออ
ซอทำบิดอีกนี่เจ็ดโตนี่
อืม อันเอองามอหลี
<laughs>
เจ็ดโตตายหนึ่ง
ปื๊ด
เจ็ดโตออกมามาตก <laughs> มันออกมา
ขายตัวจากไหนพอกันซุมนี่พร้อมขายแม่นบ่ตัวนี้
เฮ้ ขาย
อืมขายจากไหนตัวจากไหนคันขาย
โตห้าสิบพัน
อืม
คูละแสน
อืมอืมอืม งามอหลีพี่น้องไอ้กระต่ายขาว
<laughs> ต่อเดียวเด้อนี่เด้อ
เออเออ
<laughs> ตัวหนึ่ง ออกลงมาครบโอ้ย
โอ้
บักใหญ่แล้วเนาะครับ
อืม
ตัวซอไปลาบ เดี๋ยวซอทะบิดแล้วนี่
เออทั้งทั้งเบิดน่ะสามสิบกว่าตัวเนาะ
ที่ซ้ำแม่เลย เออ
เออพี่น้องเอ้ย บ่เพิ่นเนาะพี่น้องบ่แม่นว่าสิมีแต่หนูเนาะมีหนูพร้อมมีกระต่ายพร้อมเนาะแล้วก็เป็นฟาร์มใหญ่ๆเนาะอ่าพี่น้องถ้า
ตายใครใครอยากได้ก็ตายก็มาเอา
อืมอ่าพี่น้องถ้าผู้ใดเนาะสนใจเนาะหรือว่าอยู่แถวบ้านใกล้เรือนเคียงแถวใกล้ๆบ้านห้วยม่วงเนาะหรือว่าอยู่ใกล้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเบิ่งเนาะคันอยากเลี้ยงหนูก็มีหนูเนาะพี่น้องมาเบิ่งมาศึกษาวิธีเลี้ยงหนูนำเพิ่นเนาะ แล้วก็กระต่ายก็มีเนาะ ก็มีทั้งกระต่ายทั้งหนูเนาะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเอนี่เด้อพี่น้องเด้อซอยยุซอยดันเนาะ บ่าวเอก็สิพยายามถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งอีหยังที่ว่าบ้านเฮาแบบแปลกๆที่เพิ่นบ่เคยเลี้ยงเนาะคืออย่างหนูเนาะ บ่าวเอก็เลี้ยงอยู่เนาะแต่ว่าบ่ใหญ่คือเพิ่นเนาะ ฟาร์มของเพิ่นนี่แปดสิบบ่อเนาะพี่น้องถือว่าสุดยอดเนาะ ไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีสบายดี อ้าวพี่น้องตอนนี้หลังจากที่ว่าเฮาเลาะเบิ่งฟาร์มหนูแล้วเนาะ บ่าวเอก็ได้ซื้อหนูเนาะพ่อพันธุ์เนาะเอาเมื่อเห็ดพ่อพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ ต้นนี้ก็สิประมาณโลหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อเห็ดพ่อพันธุ์เมื่อไข่กับหนูบ่าวเอเนาะ มาเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้อง โอ้ยไว้นี่เด้อลูกมาอยู่น้ำพ่อน้ำแม่ได้อฮะนี่อยู่น้ำพ่อใหม่แม่ใหม่ได้อฮะนี่ ไปเดินทางต่อพี่น้อง